โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสินนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนติดเอาเริ่มหาเรื่องละเอา โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสินนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีติดตั้ง mod นะครับด้วยหาขี มันเรื่องมากจังวะฮะมึงเรื่องมากเหรอเนี่ยไอ้สองตัวเนี่ยฮะเฮ้ยยังจะเรื่องมากกับผมอีกเหรอฮะผมผิดอะไรฮะ แน่แน่แน่ฮะเวลาคิดว่ามีสองแล้วเก่งเหรอโอ้ย โอ้ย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  อะไรครับเนี่ย โอเคเอาใหม่ก็ได้นะครับตะกี้นะผมก็จะไปเจอกับพวกอันธพาลนะหัวเกรียนนะครับก็นะดูจากเบ้าตา <laughs> รู้เลยว่าผ่านศึกมานะครับก็ นั่นแหละครับมันก็นักเลงอะนะโดนลุมสองเฉยๆแหละก็เลยไม่ไหวนะ โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีติดตั้ง Mod GTA V พื้นฐานนะครับสามารถติดตั้งได้ทั้งของ Epic นะครับแล้วก็ของ Steam โดยตรงเลยนะครับแล้วก็ผมใช้เวลาไม่นานนะประมาณไม่กี่นาทีเท่านั้นเองถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับผม โอเคครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จำเป็นต้องดาวน์โหลดไฟล์2ตัวก่อนนะครับนั่นก็คือ Script Hook V นะครับกับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์2เว็บนี้นะครับไว้ใต้คลิปนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาดาวน์โหลด Script Hook V นะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับผม แล้วมันก็จะดาวน์โหลดให้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเราก็เลื่อนลงมาครับแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงสีเขียวๆนี้นะครับ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับให้เรากดดาวน์โหลดซ้ำอีกรอบนะครับ นี่เราก็จะได้มา2ไฟล์นะครับหลังจากนั้นก็ปิดไปหลังจากที่โหลดเสร็จแล้วนะครับให้เรากด This PC ครับผมแล้วก็ กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับนี่เราจะได้ไฟล์2ตัวนี้มานะครับ ให้เรานะครับลากไฟล์2ตัวนี้ออกมาหน้าเดสก์ท็อปนะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะแยกออกมานะครับ อันนี้เป็น Script Hook V นะครับให้เราแตกไฟล์ออกมาครับกดตรง นี้ครับ แตกไฟล์ตรงนี้นะครับ นี่เราจะได้มา3ไฟล์นะครับก็คือ3ไฟล์นี้นั่นเองแต่2ไฟล์นี้นะครับเราจะไม่ใช้นะครับเราใช้แค่ bin ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้ามานะครับเราก็ใช้แค่2ตัวเหมือนกันนะครับก็คือ Script Hook V แล้วก็ Dinput 8นี่นะครับก็ลากออกมาเลยนะครับส่วนในตัวนี้นะครับเราไม่ใช้นะครับก็ ปิดไปได้เลยนะครับ delete ได้เลยก็ได้นะครับนี่คือเราจะได้2ตัวนี้นะครับมาจาก Script Hook V นะครับส่วนในตัวนี้นะครับเราก็ต้องมาแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์เหมือน Script Hook V เลยครับ นี่มันก็จะออกมา3ไฟล์นะครับ ให้เรา delete ตัวนี้ออกไปแล้วก็คือเราใช้แค่2ตัวนี้นะครับ โอเคหลังจากที่เราแตกไฟล์2ไฟล์นี้มาแล้วนะครับเราก็จะได้มา4ไฟล์ตัวนี้ครับผม หลังจากนั้นนะครับให้เราเปิดไปที่ ไฟล์เกม GTA V ของเรานะครับ ผมเปิดรอไว้แล้วนะครับก็คือนี่นะครับผมหลังจากนั้นให้เราลาก4ไฟล์ตัวนี้นะครับลากเข้ามาในโฟลเดอร์เกมครับผมคราวนี้นะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับการลง mod พื้นฐานในเกม GTA V เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราไปดูต่อในเกมครับผมโอเคครับหลังจากที่เราทำการติดตั้ง mod พื้นฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาสอนวิธีใช้แบบคร่าวๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรากด F4 ขึ้นมานะครับผม นี่มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราสามารถเลื่อนลงนะครับ ด้วยการกดเลข 2 ที่นำแพดด้านขวานะครับ นี่นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นด้วยการกดเลข 8 นะครับ หรือเราจะกดเข้าไปดูนะครับ ให้เรากดเลข 5 นะครับผม นี่เราสามารถดูหรือทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะมอดนี้นะครับสามารถทำให้เรากลายเป็น GM ในเกมนี้ได้เลยนะครับผมเดินติดต้นไม้ โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองเสกรถให้ดูนะครับ ผมจะลองเสกเป็นรถที่แรงที่สุดในเกม GTA V นะครับ เดี๋ยวผมลองเสกให้ดูนะครับ นี่นะครับ รถที่แรงที่สุดในเกม GTA V นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสอนลงมอดพื้นฐานใน GTA V นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย วู้
And how will we ever see if we're meant to be? It's terrifying, it's terrifying. That we're meant to be.